เพื่อนๆเคยได้ยินกันไหมคะว่าในโลกโซเชียลห้ามผู้ป่วยห้าโรคทานดอกอัญชัน คือโรคโลหิตจาง เบาหวาน ความดัน หัวใจและไตค่ะ จริงๆแล้ว อาหารหรือสมุนไพรตัวใดก็ตาม ถ้าเราทานติดต่อกันต่อเนื่องแล้ว มีผลร้ายทุกตัว จริงๆแล้วสมุนไพรไม่ควรทอไม่ควรทานต่อเนื่องกันยาวนานและปริมาณมาก สมุนไพรมีคุณและโทษในตัวเองทุกตัว ก่อนใช้สมุนไพรควรศึกษาก่อนนะคะ ร้อนๆอย่างนี้อย่าลืมนะคะ เครื่องดื่มน้ำอัญชันค่ะ สดชื่นกระปรี้กระเปร่าแน่นอนค่ะ หามาดื่มกันนะคะ